ครับกลับเข้ามาพบกันในรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงโมงสุดท้ายนะครับ15 นาทีสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมยังคง ติดตามรับชมยังคงอยู่กับผมนะครับอาจารย์เกตคณัชชัยธนทวิพันกุลและอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินรวมถึงอาจารย์สุภัสสร สีงามด้วยครับผมครับเมื่อสักครู่นะฮะเราคุยกันถึงเรื่องของดาวพุธและก็ดาวศุกร์นะครับที่โคจรร่วมทิศกับดาวอาทิตย์ที่ราศีมีนนะครับผมแล้วก็ความหมายในเรื่องของการพยากรณ์ทางด้าน โหราศาสตร์นะครับผมครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาคุยกันเรื่องของดวงดาวอื่นๆและความรู้อื่นๆกันต่อนะครับผมครับ ปัจจุบันนะฮะดวงดาวนะฮะที่โคจรอยู่นะฮะที่มองอยู่แล้วก็ที่ท่านอาจารย์แอนนาได้บอกตำแหน่งของดวงดาวไปนะครับก็จะมีดาวใหญ่ๆนะครับที่โคจรค่อนข้างที่จะผิดปกติอยู่นะครับองค์แรกนะครับก็จะเป็นดาวศุกร์ซึ่งเราคุยไปแล้วนะฮะดาวศุกร์พักองศานะครับที่ราศีมีนนะครับนอกนั้นนอกจากดาวศุกร์แล้วนะฮะเราจะเห็นว่ามีดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะครับปัจจุบันโคจรอยู่ที่ราศีกันนะฮะกลุ่มดาวจักรราศีคือกลุ่มดาวหญิงสาวนะครับมาตรฐานเป็นปรเกษตรนะครับพฤหัสก็โคจรพักองศาเช่นเดียวกันนะครับการโคจรพักองศาของดาวพฤหัสนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์สุภัสสรครับให้ความรู้ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับผมครับสำหรับดาวพฤหัสบดีอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะดาวพฤหัสบดีนะคะทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสบดีนะคะตามความหมายของโหราศาสตร์นะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะเป็นองค์ประธานเป็นดาวองค์ใหญ่นะคะความหมายของดาวตัวแทนของดาวก็คือศีลธรรมจริยธรรมนะคะคุณงามความดีนะคะแล้วก็ยังแทนในเรื่องของอาชีพเป็นหมอเป็นแพทย์ เป็นทนายความนะคะเป็นที่ปรึกษาเป็นครูเป็นอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามความหมายของดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์ซึ่งให้คุณนะคะเป็นดาวที่ให้คุณปัจจุบันเนี่ยโคจรผิดปกติคือเรียกว่าพักองศา คำว่าพักองศาคือ หยุดนะคะถอยหลังนะคะเพราะก่อนหน้านี้ได้ยกข้ามราศีไปแล้วแล้วก็ข้ามกลับมาที่เดิมนะคะแล้วก็ยังถอยหลังอยู่นะคะ
ครับ
ตามความหมายนะครูบาอาจารย์ท่านก็ให้ความหมายว่าดาวองค์ใดก็แล้วแต่นะคะที่โคจรถอยหลังหรือพักองศานั้นนะคะเปรียบเสมือนดาวองค์นั้นน่ะ ต้องสำรวจนะคะต้อง รอบคอบต้องคิดต้องทบทวน อย่างครูบาอาจารย์คนที่ใช้ความรู้นะคะเป็นแพทย์เป็นหมอนะคะเป็นครูบาอาจารย์ต้องทบทวนและนะคะใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ถูกต้องนะคะ คิดว่าเราต้องใช้อย่างไรถึงจะถูกนะคะพฤหัสถอยหลังเนี่ยนะคะถ้าอยู่ในภพเรือนที่ดีถือว่าดีทำอะไรเพื่อคนอื่นทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะคะทำอะไรเนี่ยไม่ได้ของตัวเองเลยอย่างเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยทำเพื่อลูกศิษย์นะคะเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จนะคะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นต้องช่วยเหลือนะคะเป็นอยู่ในศีลธรรมจริยธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคุณงามความดีเนี่ยทำเพื่อผู้อื่นนะคะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นคุณงามความดีที่สะสมนะคะแต่ถ้าอยู่ในเรือนที่เสียนะคะอยู่ในทุกสถานภพตามความหมายของโหราศาสตร์เนี่ยใช้วิชาความรู้ไปในทางที่ผิดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอบคอบนะคะอะไรที่รู้ว่าผิดก็คิดทบทวนและทำใหม่นะคะของเรายังมีโอกาสและก็ยัง
ครับ ครับ
ปรับปรุงได้เสมอนะคะในเรื่องของความหมายของดวงดาวค่ะค่ะ
ครับครับสำหรับดาวพฤหัสนะครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ในเดือนหน้านะฮะท่านอาจารย์นะฮะจะเห็นว่า พระอาทิตย์นะครับกำลังโคจรอยู่ตรงข้ามนะครับกับดาวพฤหัสบดีอยากให้ท่านอาจารย์ให้ความรู้ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับผมครับครับ
ก็นั่นแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ดาวพฤหัสบดีสังเกตจากโลกแล้วถอยหลัง
ครับ
ค่ะ
นะครับคือทุกปีเนี่ย เราจะคิดกลับกันเมื่อกี้เราคุยถึงดาวพุธดาวศุกร์อันนั้นดาวเคราะห์วงใน
ครับ
ดาวเคราะห์วงในนี่โคจรเร็วกว่าโลกในขณะที่ไปรอบดวงอาทิตย์
ครับ
แต่พอเป็นดาวเคราะห์วงนอกก็ตั้งแต่ดาวอังคารออกไปเนี่ย เขาก็จะโคจรช้ากว่าโลก คือวิ่งช้ากว่านะครับดาวพฤหัสบดีก็จะช้ากว่าดาวอังคารทีนี้ถ้าเราดูจากผังเนี่ยก็เหมือนเรามองจากด้านบนระบบสุริยะลงมาแล้วเราตัดดวงอื่นออกไปหมดนะครับก็เห็นมีโลกมีดาวอังคารแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีวงใหญ่สุดเนี่ย วันที่ 8 เมษายนเนี่ยเราจะเห็นว่าดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในตำแหน่ง ตรงกันระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์โดยมีโลกอยู่ตรงกลางนะครับตรงนั้นเราก็เรียกว่าตำแหน่ง
ครับ
opposition หรือว่าตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์นั่นเอง นะครับตรงกันข้ามไม่ได้ร่วมทิศนะครับอันนี้เราก็จะเห็นดาวพฤหัสบดีเนี่ยรับแสงอาทิตย์แล้วหันด้านเต็มดวงมายังโลก
ครับ
อันนี้ดาวพฤหัสบดีเพ็ญแน่นอนนะครับเพ็ญตามความหมายดาราศาสตร์ด้วยโหราศาสตร์ด้วย
ครับ ครับ
คือวันที่ 8 เมษายนแต่เราต้องไม่ลืมว่าในขณะที่อยู่แบบนี้โลกเราจะไปเร็วกว่าดาวพฤหัสบดี เมื่อเราไปเร็วกว่าเนี่ย เราเหมือนนักวิ่งคนหนึ่งเนี่ยที่วิ่งเร็วกว่าเพื่อนเราที่วิ่งอยู่ข้างๆเรา ด้านนอกเรา เราวิ่งไปเร็วๆเนี่ย เราหันไปมองเพื่อนเราแล้วเทียบกับอัฒจันทร์ด้านหลังเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเพื่อนเราเนี่ยวิ่งถอยหลังเข้าไป
ครับ
ถ้าเทียบกับอัฒจันทร์ด้านหลัง อัฒจันทร์ด้านหลังคืออะไรก็คือกลุ่มดาวจากราศีเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเราอยู่บนโลกเรามองออกไปนอกโลกเห็นดาวพฤหัสบดีก็เหมือนกับดาวพฤหัสบดีเนี่ย เลื่อนถอยหลังถ้าเทียบกับกลุ่มดาวจากราศีนะครับแต่ว่าเขาจะเริ่มเห็นสังเกตเห็นแบบถอยหลังเนี่ย วันที่ 8 เมษายนนี่เป็นวันตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์
ครับ
6 กุมภาพันธ์ก่อนจะมาตำแหน่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มเคลื่อนที่ผิดปกติละนะครับแล้วก็จะเลยตำแหน่งตรงข้ามไปอีกสักระยะหนึ่งเราก็จะเห็นยังเคลื่อนที่ผิดปกติอยู่
ครับ
จนกระทั่งโลกเนี่ยไปอยู่ไกลแล้วไปอยู่เหมือนกับนักวิ่งอ่ะไปอยู่อีกฟากฝั่งของวงโคจรตอนเนี้ยเราจะมองเห็นเขาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอัฒจันทร์
ครับ
นะเราก็จะเห็นเขาเดินปกติ
ครับ
นี่คือการสังเกตจากโลกนะครับแล้วก็จะเห็นดาวเคราะห์วงนอกเนี่ยเคลื่อนที่ถอยหลังในลักษณะก่อนตำแหน่งตรงข้ามแป๊บหนึ่งแล้วก็หลังตำแหน่งตรงข้ามแป๊บหนึ่งในระยะหนึ่งแต่อย่าลืมนะครับว่าดาวเคราะห์วงนอกเขาโคจรนานมากกว่าจะครบรอบ
ครับ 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 ใช้เวลานานครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วการสังเกตเห็นบนท้องฟ้าแล้วครับท่านอาจารย์ครับ
โอ้ถ้าเป็นช่วงตำแหน่งตรงข้ามนะครับบางคนก็เรียกว่าเป็นดาวพฤหัสบดีใกล้โลกนะครับเพราะในวงโคจรเนี่ย
ครับ
จะอยู่ห่างกันก็จริงแต่ว่ามันมีตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดปีหนึ่งก็จะใกล้กันครั้งหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีก็จะใช้เวลาปีหนึ่งก็อีกประมาณ1เดือน
ครับ
ก็จะใกล้กันทีหนึ่งก็จะเกิดตำแหน่งตรงข้ามเนี่ยครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าทุกรอบปีเราจะเห็นดาวพฤหัสบดีสว่างสุกใสที่สุด1ครั้ง
ครับ
ก็คือเพ็ญนั่นเองนะครับโดยห่างกันปีกับอีก1เดือน
ครับ
และจะเห็นเหมือนดวงจันทร์เพ็ญเลยครับเห็นขึ้นตอนหัวค่ำพอดวงอาทิตย์ตกปั๊บเพราะเขาตรงข้ามดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็จะขึ้นเลยพอเที่ยงคืนดวงอาทิตย์อยู่ล่างสุดของเราดาวพฤหัสบดีก็อยู่กลางฟ้ายามเที่ยงคืน
ครับ
พอใกล้สว่างดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นดาวพฤหัสบดีก็กำลังจะตก
ครับ
เพราะเขาตรงข้ามกัน
ครับ
ก็จะสว่างสุขใสสวยงามเพราะฉะนั้นวันที่8เมษายนหรือก่อนหน้าเล็กน้อยหรือหลังไปเล็กน้อยเนี่ยท่านก็จะเห็นดาวพฤหัสบดีแวววาวมาก
ครับ
นะครับสวยงาม
ครับถ้าท้องฟ้าสว่างนะฮะก็จะเห็นดาวพฤหัสบดีนะครับท่านใดที่สนใจก็
ค่ะ ไปดูดาว
ดูดาวได้
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีจะอยู่องค์เดียวนะฮะจะอยู่เป็นถือว่าดาวเคราะห์นะครับ
ค่ะ
โดดเดี่ยว
องค์เดียวโดดเดี่ยวฮะโดดเดี่ยวนะครับผมครับก็อันนี้เป็นความหมายของดาวพฤหัสบดีที่
โดดเดี่ยว
พักนะครับถอยหลังแล้วก็ไปเพ่นด้วยนะครับผมครับก็ทำให้มีพลังงานมีแสงสว่างนะครับในราศีกันนะครับผมครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดาวองค์อื่นนะครับซึ่งโคจร
ค่ะ
ผิดปกติเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีดาวเสาร์นะฮะซึ่งดาวเสาร์เนี่ยปัจจุบันโคจรอยู่ที่ราศีธนูนะฮะปลายราศีธนูนะครับ
ค่ะ
ความหมายของดาวเสาร์นะฮะเสาร์คือดาวที่ใหญ่ดาวที่หนักดาวที่เนิ่นนานนะฮะปัจจุบันโคจรหยุดนิ่งนะฮะท่านอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ภาษาทางโหราศาสตร์นะครับเรียกว่ามนทคตินั่นเองนะฮะหรือการโคจรนิ่งอยู่กับที่นะครับ
ค่ะ
การโคจรลักษณะนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์สุภัสสรให้ความรู้ท่านผู้ชมทางบ้านครับผมครับ
ค่ะการมนของดาวใหญ่นะคะคือพระเสาร์นั้นนะคะก็ถือว่าเป็นการโคจรผิดปกติเพราะปกติเนี่ยโคจรไปเรื่อยๆข้างหน้าพระเสาร์เป็นดาวพระเคราะห์ใหญ่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะแต่เป็นดาวที่ไกลที่สุดนะคะ โคจรในวิชาโหราศาสตร์เนี่ย1ราศีใช้เวลา2ปีครึ่งนะคะหรือ30เดือนนะคะเพราะฉะนั้นการโคจรของพระเสาร์จึงเนิ่นนานช้านะคะตามความหมายของดาวเนี่ยทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์เพราะพระเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่นะคะเป็นดาวบาปพระเคราะห์แล้วปีผลทางด้านอิทธิฤทธิ์เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยนะคะเวลาให้คุณก็ให้คุณเยอะเวลาให้โทษก็ให้โทษรุนแรงนะคะพอพระเสาร์ มนปุ๊บหรือการหยุดนิ่งปุ๊บทุกอย่างก็ตามความหมายของพระเสาร์เนี่ยก็นิ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเสาร์ ยังไม่ให้โทษ มากนักนะคะแต่ด้วยความหมายของดาวเสาร์เนี่ยการที่พระเสาร์จะให้โทษเนี่ยต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะถือว่านะคะไม่ได้แบบโครมครามเหมือนอย่างพระอังคารอย่างพระอาทิตย์เหมือนดาวบาปประเคราะห์โดยทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอเวลานะคะสาเหตุที่ว่าเนิ่นช้านานก็มาจากวิธีการโคจรนะคะตามดาราศาสตร์นะคะหรือตามความเป็นจริงของบนท้องฟ้านั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ตามความหมายของเรือนชะตาพระเสาร์จะให้โทษตามเรือนชะตาพระเสาร์เป็นนอกจากโทษทุกข์แล้วเรือนชะตาที่เสาพระเสาร์คลองอยู่นะคะพระเสาร์คลองสองเรือนนะคะบอกแล้วเป็นเกษตรสองเรือนในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์นะคะพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนไหนให้โทษให้ทุกข์ตามเรือนนั้นนะคะจนกว่าเสาจะเดินปกติถ้าพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนตนุหรือว่าลัคนาสถิตราศีมังกรราศีกุมก็ให้โทษทายโทษทายทุกข์เครียดวิตกคิดมากนะคะคิดมากตามนี้ตามความหมายของดาวนะคะแล้วก็เรือนชะตาค่ะ
ครับ ครับ ครับซึ่งตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ที่ราศีธนูนะครับหยุดนิ่งอยู่นะครับอยู่ในระยะ3องศา34ลิบดานะครับอยู่ต้นราศีนะครับในทางดาราศาสตร์เดี๋ยวต้องเชิญท่านอาจารย์สิทธิชัยให้ความรู้นะครับว่าการที่ดาวโคจรหยุดนิ่งนะฮะท่านอาจารย์
ค่ะ
ก็คงคล้ายๆกับเมื่อกี้
มันคือ ครับ
ค่ะ
ที่อธิบายดาวพฤหัสบดี
ครับ
นะครับ ก็คือใน1ปี อันนี้ของดาวเสาร์นี่ไม่ใช่1ปี1เดือนนะ1ปีแป๊บๆ <laughs> 1ปีก็อีกไม่กี่วัน
ครับ
ก็จะมาอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามดวงอาทิตย์ เหมือนกับที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในวันที่ 8 เมษายน แต่ดาวเสาร์จะมาอยู่ในวันที่
ครับ
15 มิถุนายน นะครับ แล้วก็ ปีที่แล้วก็ใกล้ๆ 15 มิถุนายนนี่แหละ ก็คือดาวเสาร์ใกล้โลกอีกครั้งหนึ่งในรอบปี
ครับ
แล้วก่อนหน้าที่จะอยู่ตำแหน่ง opposition กับหลัง opposition ระยะหนึ่ง แต่ก็จะยาวนานกว่าดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็จะโคจรวิปริตก็คือถอยหลัง
ครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือธรรมชาติที่เราเห็นนั่นแหละ ก็คือโลกเราวิ่งไปเร็วกว่า
ครับ
เราก็เป็นนักวิ่งที่เร็วกว่าดาวเสาร์อีกเหมือนกัน ก็เลยมองเห็นดาวเสาร์เหมือนถอยหลัง ถ้าเทียบกับอัฒจันทร์ที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ ครับ
ทั้งที่ดาวเสาร์เขาก็ยังวิ่งมานั่นแหละ แต่เขาช้ากว่าเรา
ครับ
นะครับ ถ้าเทียบกับอัฒจันทร์เบื้องหลังก็เหมือนเขาถอยออกไป
ครับ
คือเทียบกับกลุ่มดาวจักรราศีนั่นเอง
ครับ
ครับ
ครับอันนี้ผมไปดูตำแหน่งดวงดาวนะฮะวันนี้นะครับก็มองไปเห็นถึงดาวพระอังคารนะครับดาวอังคารครับดาวอังคารปัจจุบันโคจรอยู่ที่ราศีเมษนะครับ อยู่ในระยะ 16 องศา 37 ลิบดานะครับ ดาวอังคารที่ราศีเมษนะครับการสังเกตเห็นดาวอังคารบนท้องฟ้าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวต้องเชิญอาจารย์ศรีชัยเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงครับผมครับอาจารย์ครับ
คือดาวอังคารตอนนี้นะครับถ้าเราไปดูบนท้องฟ้าเนี่ย คือดาวอังคารช่วงนี้ไม่สว่าง
ไม่สว่าง
เพราะว่าอยู่เหมือนกับฟากฝั่งตรงข้าม กันในวงโคจรเหมือนนักวิ่งอีกอะผมเทียบนักวิ่งทุกคนจะนึกภาพง่ายขึ้นก็คือเขาอยู่คนละฟากสนาม ทั้งที่วงโคจรติดกัน มันก็ต้องถือว่าไกลใช่ไหมครับเมื่อไกลเราก็เลยเห็นเขาดวงนิดเดียวเป็นจุดเล็กๆแล้วเพราะดาวอังคารนี่ขนาดเขาไม่โตเหมือนดาวพฤหัสบดี
ครับ
เขาก็เลยเห็นเป็นจุดสว่างเล็กๆสีส้มๆนะครับปรากฏอยู่ทางทิศตะวันตกตอนหัวค่ำ สูงขึ้นมาจากดาวศุกร์ที่เคยตกไปแล้วคือตอนนี้ราศีที่อยู่ขอบฟ้าเลยก็คือราศีมีน นะครับซึ่งดาวพุธเนี่ยอยู่แต่ดาวพุธจะอยู่ชิดกับขอบฟ้าพอสมควรสูงกว่าราศีมีนขึ้นไปก็คือราศีเมษก็คือกลุ่มดาวแกะซึ่งตอนนี้ดาวอังคารอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทีนี้มองดูดาวอังคารบนฟ้าเนี่ยในบริเวณกลุ่มดาวแกะเนี่ยมันไม่มีดาวไหนเด่นเลยดาวอังคารก็เลยมีสีพิเศษก็คือออกสีส้มๆแดงๆแต่ถ้าให้สังเกตเป็นแค่จุดนะครับไม่เป็นความสว่างแวววาว
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวอังคารอยู่ไกลโลก
ครับ อยู่ไกลโลกครับแล้วอีกไม่กี่วันนะฮะเดี๋ยวประมาณสัก20กว่าวันนะฮะดาวอาทิตย์ก็จะโคจร
นะครับอยู่ไกลโลก เข้าไปราศีเมษ
ย้าย ครับก็จะไปร่วมกับดาวอังคารอย่างนี้การสังเกตเห็นบนท้องฟ้าเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็คงจะสังเกตดาวอังคารยากนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือดวงอาทิตย์ย้ายราศีจากมีนไปเมษ
ยากขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็คือวันมหาสงกรานต์เขา
ค่ะ
ครับ
ถือว่าตรงจุดนี้แหละเป็นจุดรอยต่อหรือจุดเริ่มต้น
ครับ
ของสรรพสิ่ง
ครับ
ในการกำหนดนับวันเดือนปีของเรา
ครับแล้วก็หมายถึงการวิวัฒน์เข้าสู่รอบใหม่ของปีด้วยนะครับผมตรงนี้ครับแต่ว่าที่น่าสนใจในทางโหราศาสตร์นะครับก็ไปมองเห็นว่าที่ราศีเมษมีดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับซึ่งเป็นดาวโทสะนะฮะดาวการกระทำดาวขับเคลื่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีดาวพระอาทิตย์นะฮะโคจรเข้าไปร่วมอยู่ด้วยที่ราศีเมษนอกจากนั้นนะฮะก็จะ
ครับ
ไปดูที่ราศีสิงห์ก็จะเห็นว่ามีพระราหูนะฮะ โคจรสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ก็ทำมุมตีโกนนะครับตีโกนหน้ากับดาวอังคารแล้วก็ดาวอาทิตย์ในอนาคตนะครับนอกจากนั้นก็ดาวเสาร์นะฮะซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่เช่นเดียวกันนะฮะก็ปัจจุบันโคจรสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะครับก็ถือว่าตีโกนนะครับตีโกนด้านหลังนะครับของดาวอังคารและดาวอาทิตย์นะครับซึ่ง ทำให้เห็นว่านอกจาก ดาวที่เป็นบาปเคราะห์แล้วนะฮะก็ยังส่งกระแสถึงกันนะครับได้ในเชิงมุมตีโกนนอกนั้นก็จะมีเกศสยามนะครับร่วมอยู่ด้วยในราศีธนูครับ อาการของดาวนะฮะบาปเคราะห์ที่ตีโกนกันจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องเชิญอาจารย์ สุภัสสรนะฮะให้ความรู้ท่านผู้ชมทางบ้านครับผมครับ
ค่ะก็ในมุมดาวของนะคะเรียกว่าตรีโกณธาตุไฟนะคะคือที่ราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูเนี่ยเป็นราศีธาตุไฟอันดับ1อันดับ2และอันดับ3นะคะคือมุมตรีโกณด้วยกันแล้วมีดาวบาปเคราะห์นะคะ เดี๋ยวตอนณปัจจุบันมีอังคารมฤตยูนะคะราหูเสาร์พระเกตเป็นตัวเร่งเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าจะมีพระอาทิตย์มาถือว่าเป็นชุมนุมบาปพระเคราะห์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอิทธิพลนะคะคนที่จะได้รับผลกระทบก็คือคนราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะคะแบบ 100% นะคะเพราะว่าในมุมดาวใหญ่เนี่ยนะคะส่งกระแสถึงไม่ว่าจะเป็นตรีโกณหน้าหรือตรีโกณหลังนะคะเพราะฉะนั้นจะบ่งบอกในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะในเรื่องของการกระทำ อังคารเป็นเจ้าโทสะนะคะอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายโกรธง่ายนะคะ ราหูเป็นดาวมัวดาวเมานะคะทำอะไรทำเอาแต่ใจนะคะพระเสาร์เป็นดาวบาปประเคราะห์ที่ให้โทษให้ทุกข์นะคะโดยมีพระเกศเป็นตัวเร่งเพราะฉะนั้นเมื่อชุมนุมดาวบาปประเคราะห์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะจะในมุมไหนก็แล้วแต่3ราศีนี้ถือว่าได้อิทธิพลของดาวเนี่ย 100% เพราะฉะนั้นคุณนะคะหรือใครที่มีลัคนาอยู่ตรงนี้นะคะให้ระมัดระวังช่วงใกล้สงกรานต์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ยังไงก็มีสติมากๆนะคะยับยั้งชั่งใจทำอะไรอย่าวู่วามนะคะรอบคอบมากๆนะ
ครับ
คะ
ครับ
ก็ระมัดระวังไว้จะดีนะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ครับสำหรับ การบาปเคราะห์ตีโกนทัดไฟนะครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านดร.พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมนะครับท่านอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินนะครับท่านเป็นอดีตหัวหน้าท้องฟ้าจำลองกรุงเทพและเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาดาราศาสตร์ประจำสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านอาจารย์สุภัสสร สีงามนะครับเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาโหราศาสตร์นะครับประจำสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางสถานีแล้วก็ทีมงานแล้วก็ผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับผมวันนี้ผมอาจารย์เกตคณชัยธนทวิพันธ์กุลนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ติดตามรายการนี้ได้ใหม่นะครับผมครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ